สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ สวัสดียามเช้าๆเลยค่ะแม่ๆครับก่อนครับ วันนี้จะเอาหญ้าที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ ให้เด็กๆค่ะ ครับพ่อแสนขอบคุณครับ แม่แม่ เอฟ ซี ที่สนับสนุนฝากหญ้าไว้ให้เด็กๆนะคะอ่าเมื่อวานเหลือสามร้อยมัดก็มาทางนี้หนึ่งร้อยยี่สิบไว้ทางนู้นหนึ่งร้อยแปดสิบน้องนางขอบคุณค่ะแม่แม่ก่อนค่ะลูก ถูจ้าก่อน ไหนน่ารักด้วยนะ โอ้น่ารักด้วย น่ารักค่ะน่ารักอุ้ยอ้อนๆแม่แม่ยังไง โอ้ยเขากรี๊ดเองเลยต้องให้แล้วค่ะแม่แม่รักเหลือเกินค่ะนะคะก็ เอ่ออันนี้ก็เป็นหญ้าที่แม่แม่ฝากไว้เมื่อวานนะคะ ที่ สนับสนุนไว้ให้เด็กๆเราก็แบ่งมาก็ให้เด็กๆกินทั้งตอนเย็นเมื่อวานแล้วก็ตื่นเช้าวันนี้หญ้าก็ยังเหลือนะคะอาจจะมีเหลืองนิดหน่อยแต่ว่ากินได้นะคะ อ่าโอเคแล้วก็คุณยายเบนเอ่อเหมาเลยนะคะที่เหลือแปดสิบห้ามัดขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยค่ะไว้ฝากไว้ให้ลูกนางน้อยกับพ่อแสนสุขนะคะเราก็จะป้อนเรื่อยๆเลยนะคะแม่ๆ ป้อนเด็กๆเขาเรื่อยๆนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตาสนับสนุนให้กำลังใจเด็กๆนะคะ อ่า ส่วนหนุ่มสาวที่สวนเขาก็กินอยู่ที่สวนนะคะแม่ๆ นี่เลยค่ะ ตื่นเช้าๆมาได้กินหญ้าอร่อยๆนะคะอืมถูกใจใช่เลยค่ะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยค่ะแม่ๆ <laughs> ทางไหนฝนตกกันบ้างคะ ทางนี้ตกดีดีค่ะอากาศ ตื่นเช้ามาวันนี้ลมเย็นอากาศดีเมื่อวานเด็กๆนอนหลับฝันดีกันมากเลยค่ะเพราะว่าฝนตกมีลมเราก็ไม่ค่อยมียุงเนาะ ก็หลับฝันดีกันเลยค่ะ ก็ถ่ายให้แม่ๆได้ชมนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะพี่เล็กก็ฝากไว้เยอะเลยสองร้อยห้าสิบมัดนะคะแม่ปุ้มก็สองร้อยมัดค่ะคุณยาย โอ้คุณยายก็ วันเมื่อวันก่อนก็หนึ่งร้อยมัด เมื่อวานก็ห้าสิบมัดวันนี้อีกแปดสิบห้ามัดนะคะ แม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะที่เมตตาสนับสนุนนะคะคุณแม่ปิยวรรณคุณแม่พนิดานะคะคุณแม่ชนฤทัยนะคะ อ่าแล้วก็พี่เอนะคะคุณแม่นฤมลนะคะเอ้ยนิรมนค่ะขออภัยค่ะน้องนิก อ่านชื่อผิดนะคะคุณแม่กาญจนานะคะพี่เดือนทุกๆท่านเลยนะคะที่สนับสนุนให้กำลังใจเมตตาป้อนเอ่อหญ้าเด็กๆนะคะแล้วก็แม่พิมพ์นะคะขอบพระคุณทุกทุกท่านเลยนะคะ ก็ได้ให้เด็กๆกินได้แบบ จากเช้าเมื่อวานถึงเช้าวันนี้เลยแล้วก็ถึงของลูกๆนี่จะถึงเที่ยงถึงเย็นอีกนะคะลูกนางกับพ่อแสนเพราะว่า คุณยายเบนฝากไว้ให้อีกนะคะ ได้เห็นเขากินแบบนี้ก็ happy เชื่อว่าแม่ๆก็จะ happy เช่นเดียวกันนะคะ อืม แซ่บๆเลย โอ้โห ไขว่ห้างกินด้วย แซ่บเนาะลูก <laughs> ปาโถ โอ้ แซ่บคัก แซ่บคัก แม่จ๋า แซ่บคัก ดูค่ะแม่แม่ ยืนกินธรรมดาโลกจะจำยังไง <laughs> ไขว่ห้างไปเลยสิจ๊ะ อืม โอ้โห เดี๋ยวน้องนิกก็จะไปเอาหญ้ามาขายนะคะ แบบนี้ เยอะๆแบบนี้อาจจะเป็นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ที่ขายหญ้าอีกสองวันก็ขายเป็นผลไม้นะคะ เพราะว่า เอ่อ หนูก็อยากให้เขาได้กินหญ้าแบบอิ่มๆบ้างแหละเนาะแม่ๆที่เราตัดมาข้างหลังพ่อแสนสุขนู้นนะคะ ก็ถามว่าพอมีไหมก็พอมีค่ะ แต่ว่าก็มันก็น้อยเนาะ <laughs> มันก็น้อยนะคะ อืม สะบัดกินแซ่บๆเลย หญ้านี้จะกินง่าย กลืนก็ง่าย เคี้ยวก็ง่ายนะคะ ย่อยก็ง่าย แต่ถ้าหากว่าให้กินทีละเยอะๆ ท้องอืด เปอร์เซ็นต์ท้องอืดสูงมากนะคะ น้องนิกจึงให้เด็กๆกินเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เช้านี้ลมเย็นๆอากาศดีดีค่ะ อื้อหือ น้องนางสะบัดแรงมาก แม่ๆไม่ต้องกังวลว่า เอ้ย เด็กๆจะกินโดนดินเยอะหรือเปล่านะคะ ลูกๆบ้านนี้เขาสะอาดกันมากดูสิคะ สะบัดไม่รู้กี่ตลบกว่าจะเข้าปากได้ <laughs> ลูกนางน้อยสร้อยคอก็ต้องเปลี่ยนอีกแล้วค่ะแม่ๆ <coughs> เพราะว่าน้องนางเนี่ย น้ำหนักตัวขึ้นเร็วมากเลยนะคะ <laughs> เป็นวัยที่ช่วงการเจริญเติบโตแล้วทีนี้เขา เขาโตเร็วมากเลยค่ะช่วงนี้ คุณหมอก็ว่าเด็ก อ่า น้องช้างช่วงเนี้ย อายุช่วง ช่วงเนี้ยจะ จะโตเร็วจะยืดตัวได้เร็ว เราจะเห็นได้ชัดนะคะ ก็จริงๆนะคะแม่ๆ เห็นแบบพัฒนาการของลูกแบบ โอ้ โตขึ้นเร็ว บางทีก็ใจหายนะคะ เอ๊ะ เพิ่งหย่านมแม่วันนั้นเอง วันนี้โตเป็นสาวแล้ว อย่างเงี้ย บางทีก็ใจหายเนาะ แม่ๆเราเลี้ยงมา เราก็ดูไม่ค่อยโตขึ้นเท่าไหร่ แต่ถ้าว่า อ่า คุณพ่อ เอฟ ซี คุณแม่ เอฟ ซี มาเห็นนานๆทีมาเห็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ โอ้ โตขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของพ่อแสนเมื่อวานไปบ้านสวนมาก็น้ำมันตกมันไหลนะคะ ซิบซิบซึมซึมออก เห็นสาวค่ะ แม่ๆเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ ยังไม่ตกมันนะคะ ยังไม่ตกมันค่ะ แต่ว่าก็มีซิบซิบออกบ้าง เป็น เป็นเรื่องปกติของผู้บ่าวนะคะ <laughs> แต่ถ้าไหลออกมาเป็นก๊อกน้ำเนี่ย โอ้แย่เลย เพิ่งไปทำกิจกรรมกับลูกได้วันเดียวเองที่สวนนะคะ <laughs> จะตกมันไม่ได้นะพ่อแสน เดี๋ยวลูกนางร้องไห้นะคะ ดูความหูพิ้วๆ อืม กิน กินอร่อยมาก ไม่ ไม่สนใจกันเลยดูค่ะแม่ๆเนี่ย ถ้าได้ของอร่อยได้ของกินเนี่ย เขา เขาจะไม่สนใจกันนะคะ นู่นแหละค่ะ จะสนใจกันก็ตอนกินหมด ตอนกินอิ่มมาหยอกกันอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าตอนที่หิวหิว พากันประท้วงพ่อประท้วงแม่นะคะ แต่ว่าถ้าตอนนี้ได้กินของอร่อยก็ไม่ ไม่แลกันหรอกค่ะ เดี๋ยวเศษๆอย่างนี้ นี่เขาเก็บกินหมดเลยนะคะ แม่ๆ ลูกๆเนี่ยเขากินหมดทุกอย่างเลยค่ะ ของกินเขาไม่เคยกินทิ้งกินขว้างนะคะ เพราะว่าน้องนิกกับตาอ้วนเนี่ยจะให้อาหารเขาพอแต่เขากินหมด กินหมดปุ๊บเรากินใหม่ได้อีก ให้ใหม่ได้อีก ให้เรื่อยๆ จะไม่ให้กองพะเนินเทินทึกไว้ว่าแบบ โอ้ มีของกินเหลือเฟือเราเหยียบทิ้งเหยียบขว้างไม่เอานะคะ เพราะว่าทุกอย่างก็แลกมาด้วยเงินเนาะ แม่แม่ขาเสียดายนะคะ เสียดาย ฉะนั้นลูกๆบ้านเราจะกินหมดทุกอย่าง ต้นสับปะรดเหมือนกันค่ะ หัวต้นสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใบเล็กใบน้อยเด็กๆกินหมดเลยนะคะ แม่แม่เด็กๆกินหมดเลยค่ะ เพราะว่าน้องนิกจะให้เขาในปริมาณที่พอดี กินหมดปุ๊บกินใหม่ได้ต่อนะคะ ได้อันใหม่ด้วย ไม่ต้องกินอันเก่าที่แบบว่าทิ้งไว้ขว้างไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เขาก็จะติดนิสัยมาเลยนะคะ ว่ากินให้หมด กินหมดปุ๊บแม่ก็ให้กินใหม่นะคะ ไม่มีปัญหาเพราะว่าอาหารเราสแตนบายรอลูกๆอยู่แล้วนะคะ นี่ลูกนางก็มีผมแปดสีแล้วค่ะอยู่บนหัว <laughs> เหลืองเขียวส้ม <laughs> ถ่ายมุมนี้ก็จะดูตัวใหญ่นะคะ น้องนิกถ่ายมุม น้องนิกนั่งลงแล้วน้องนิกถ่ายแหงนขึ้นนะคะ พ่อแสนนี่ย่านี่เขาชอบมากเลยนะคะ แม่แม่ชอบชอบค่ะ แต่ก็ไม่กล้าให้กินทีละเยอะๆเนาะ เอาไปแต่พอกรุบกริบไปเรื่อยๆกินทั้งวันนะคะ <laughs> น้องนางหนูเอาไว้บนหัวหนูไม่จักจี้บ่ลูก หืม ดูสิคะ <laughs> ไปได้ไว้เอาไว้กลางหัวแบบกลางงวงเลยดูค่ะแม่แม่ คือเฮ็ดเป็นล่ะลูก <laughs> จะเอ๋พ่อแสน โอเคค่ะ อย่าตำพริกดังแรงนะ เดี๋ยวลูกตื่นเอาไปตำข้างนอก พอดีเช้านี้น้องพราวหลับค่ะแม่แม่เลย ถ่ายวิดีโอได้เร็วนะคะ <laughs> เขาตื่นมากินนมแป๊บหนึ่งเขาก็หลับค่ะ คนเก่งยิ่งโตยิ่งแต่เหมือนพี่ตาแป๋วพละกำลังเนี่ยโอ้โหไม่รู้มาจากไหนนะคะ เด็กสี่เดือนจะห้าเดือนทำไมกำลังเยอะขนาดนี้ <laughs> แรงเยอะมากเลยนะคะแม่แม่พัฒนาการน้องพราวตอนนี้ก็กำลังหัดนั่งหัดจับสิ่งของค่ะกำลังอยากคว้าจับสิ่งของ พูดเก่งแลบลิ้นเก่งยิ้มเก่งค่ะ <laughs> อารมณ์ดีมาก โตขึ้นไปหนูคิดว่าน่าจะนิสัยแบบพี่ตาแป๋วเลยนะคะ คุยเก่งอารมณ์ดีเล่นได้กับทุกคนค่ะ เออ แล้วก็แรงเยอะด้วยนะคะ กินเยอะด้วย <laughs> ตายแล้วแม่เล็กกุมขมับเลยลูกลูกสาวบ้านนี้กินเยอะทั้งคู่นะคะ ทั้งพี่ทั้งน้อง <laughs> ยังไงก็ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ น้องเล็กขอกราบขอบพระคุณจากหัวใจคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาสนับสนุนป้อนหญ้าเด็กๆในครั้งนี้นะคะ เอ่อเราขายครั้งแรกก็คุณพ่อคุณแม่เมตตาเยอะแบบนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หนูก็พูดตรงๆว่าไม่ได้เอากำไรเยอะเลยค่ะ ก็ขายให้แต่พอได้คะแนนไปซื้อรอบต่อไปนะคะ พูดตรงๆเลยนะคะแม่ๆอืมกำไรนิดหน่อยก็ซื้อไว้ซื้อผลไม้ให้ลูกๆค่ะ ทุกวันอังคารแล้วก็วันอาทิตย์นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ วันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ